ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเราชอบและไม่ชอบในตัวเรานะคะ มาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆคนน่าจะเคยเห็นคลิปวิดีโอเบนในการทำ vlog ในการรีวิวหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ซึ่งมันก็คือคลิปวิดีโอที่มาจากความชอบนั่นเองนะคะ ส่วนคลิปเนี้ยก็จะเป็นคลิปที่รีวิวนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้ใส่การตัดต่อฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรมากนะคะ ก็เป็นคลิปที่ อืม อยากจะมาพูดในเรื่องของตัวเองบ้างว่าความจริงเนี่ยเราทุกคนอ่ะจะมีมุมโลกส่วนตัว แล้วก็มุมโลกสังสรรค์ที่อยู่กับเพื่อน เบนมา มาแบ่ง part ในโลกส่วนตัวของเบนก่อนนะคะ โลกส่วนตัวเบนเนี่ยความจริงหนูเป็นคนที่ชอบอยู่กับความเงียบนะ อยู่กับตัวเอง ถ้าสมมุติว่าหนูอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนเราเป็นบ้าปะ เหมือนเรารู้สึกแบบ เฮ้ยวันนี้บรรยากาศมันดูหดหู่จังเลย มันดูแบบเศร้าสร้อยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย กับอีก part หนึ่ง part ที่เราสังสรรค์กับเพื่อนๆ เออ part ที่เราสังสรรค์กับเพื่อนๆ เราก็จะเต็มที่ไง เราก็จะ joy เราก็จะเฮฮาปาจิงโกะ ดูอาจจะดูเหมือนคนไม่เต็มนิดนึง พูดมากปากมาก ปากได้ไส้ยาวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันซึ่งมันก็จริง เป็นคนที่พูดไม่หยุด พูดไม่หยุด แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเราหยุดพูดเราจะรู้สึกแบบเหมือนขาดอะไรไปอย่างเงี้ยทุกคน เออ แต่มุมที่เราอยู่กับตัวเองมันก็มีมุม safe zone ของเรา มุมที่เรากลับมาอยู่บ้าน เล่น story ไอ จี ดูงาน เขี่ยรายละเอียด เอ่อ ต่างๆนานา มันก็เป็น part ส่วนตัวของเรานะคะ ส่วน อ่า มาอัปเดตเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน่อยละกัน เออ เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะพยายาม จะพยายามตื่นเช้าแล้วไม่จับโทรศัพท์ อ่า จะพยายามตื่นเช้าแล้วไม่จับโทรศัพท์ให้มากที่สุด เพราะว่าการที่เราตื่นเช้าปุ๊บแล้วเราจับโทรศัพท์เลย เหมือนเรารู้สึกว่าเราเอาเวลาไปอยู่ตรงนั้นมากจนเกินไป ความจริงอะเวลาแค่ สามสิบ นาทีมันก็มีความหมายนะ ความจริงเราทำอะไรได้ตั้งเยอะมากมาย แต่เรากลับเอาโทร เอาโทรศัพท์มาอยู่ในมือเรานานจนเกินไปทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันดูสโลว์แล้วก็ช้า แล้วก็เวลาเราก็จะข้ามไปอีก step ความจริงเราอาจจะทำอะไรเสร็จมาตั้งนานแล้วแต่แบบมันต้องมาช้าเพราะว่าเราเล่นหรือสไลด์โทรศัพท์ อืม แล้วก็มีในเรื่องของการดื่มน้ำ ตื่นนอนมาเบนอยากดื่มน้ำให้ได้วันละหนึ่ง หนึ่งแก้ว แต่ความจริงคือไม่มีสักแก้ว เออ แล้วคือบังคับตัวเองให้ดื่มน้ำมากๆไม่ได้ นี่ก็เป็นข้อเสียนะคะ ปีนี้ก็จะพยายามไม่คิดมากจนเกินไปในเรื่องของคนอื่น เพราะมันจะทำให้เราอิน อิน แล้วก็อินจนดาว แล้วก็ไม่อยากทำอะไรนะคะ ก็จะหัดเป็นคนปล่อยวางให้มากกว่านี้นะคะ อยากเป็นคนที่อ่านหนังสือให้มากกว่าการสไลด์หน้าจอโทรศัพท์หรือ iPad อันนี้จะพยายามทำให้ได้ แล้วก็การเก็บออมค่ะ หนูอยากจะออมให้มากกว่านี้ หนูอยากจะมีสติในการจะซื้อของอะไรให้มากกว่านี้ หนูอยาก ให้หนูเป็นคน ไม่ค่อยมีกิเลสมากขนาดนั้นนะคะ ก็จะพยายามทำให้ได้นะ รวมๆแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะทำให้ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นนะคะ ส่วนเป้าหมายของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างลองมาแชร์กันให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บีเบนไปแล้วนะคะ